คุณผู้ชมครับที่จังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นก็ได้จัดประชุมและก็ร่วมลงนามคำนะฮะรับรองการปฏิบัติราชการพร้อมทั้งประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐฮะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอต้า นะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ พร้อมทั้งได้ร่วมลงนามในคำรับรองการปฏิบัติราชการและการประเมินผลการปฏิบัติราชการไอต้านะครับระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญกับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดราชการในภูมิภาค นายอำเภอและกะผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อยกระดับและกะพัฒนานะครับให้ถึงคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐไอตาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ หก เดือนนะครับให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งภายในงานนี่ก็มีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอพร้อมทั้งผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงกันครับ
ค่ะสำหรับจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เพิ่นได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ของจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในภาพรวมของการบริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และการขับเคลื่อนตัวชี้วัดของรองผู้ว่าราชการจังหวัดในส่วนที่สองค่ะคือตัวชี้วัดบังคับ ตัวชี้วัดระดับความสำเร็จในการขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรอบ หก เดือน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ทางจังหวัดอำนาจเจริญจึงได้กำหนดจัดพิธีลงนามในคำรับรองการปฏิบัติราชการและการประเมินผลการปฏิบัติราชการระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญกับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดราชการส่วนภูมิภาค นายอำเภอและผู้บริหารท้องถิ่น พร้อมทั้งจัดประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกนำค่ะ